ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานนำส่วนราชการร่วมกิจกรรมงานบุญปีใหม่ชนเผ่ากะเหรี่ยงประจำปี 2566 ค่ะและกิจกรรมพระป่าทำบุญแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติค่ะ นายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานงานบุญปีใหม่ชนเผ่ากะเหรี่ยงประจำปีและจัดให้มีกิจกรรมพระป่าทำบุญแผ่นดินเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และเพื่อถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันค่ะ
โดยมีพระครูปัญญาสันติคุณครับเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้ นอกจากนั้นครับนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรยังนำหัวหน้าส่วนราชการมอบถุงยังชีพจำนวน 70 ถุงให้กับราษฎรไทยภูเขา และในพื้นที่ก่อนจะร่วมปลูกต้นขนุนต้นพยุงร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดังกล่าวด้วย